สวัสดีครับ OTractor อุดรธานีนะครับ วันนี้มา รีวิวเบื้องต้นนะครับคูโบต้า M5000 นะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก็ได้นะครับ อันนี้ผาน6นะครับ ใบเต็มนะครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ โรตารี่1.80 เมตรนะครับ สวยเลยครับ ใบเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ ยางหลังสวยนะครับ ยางหน้า ก็โอเคนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 52 นะครับ เก็บสีเช็คทั้งคันนะครับ เก็บรั่วเก็บซึมเก็บหลวมนะครับ เช็คพร้อมใช้ทั้งคันนะครับคันนี้ บุตคานนะครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือทำระบบไฟนะครับ หลังคาแล้วก็ทำเบาะใหม่นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ทำสีผาน3ด้วยนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ ผมมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเกียร์เรื่องเครื่องเกียร์นะครับ มีประกันให้ นะครับคูโบต้า M5000 นะครับ โอเค ระบบเดี๋ยวยังไงผมทำคลิปอีก test ระบบให้อีกรอบนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ดูคร่าวๆรอบคันก่อนนะครับ